เย้ สวัสดีทุกคนเลยวันนี้แจกคำคมสมใจนึกแพงๆนะใช้ประโยคนี้บ่อยๆนะนี่ก็เป็นหนึ่งในคำคมสมใจนึกที่ครูเคยแจกเนาะ Everything working out for me นี่ทุกสิ่งทุกอย่างกำลัง รับใช้ฉันทุกสิ่งทุกอย่างกำลังทำงานให้ฉันอยู่นี่ถ้าคุณไม่มีข้อนี้นะหรือถ้าคุณไม่มีนางฟ้านำทางนะจริงๆแล้วคำคมสมใจนึกก็เหมือนนางฟ้านำทางนะเด็กๆไปลงย้อนหลังได้คำคมสมใจนึกแพงมากแค่คำสั้นๆเนี่ยแต่ใช้ได้ทั้งชีวิตนะ ทุกสิ่งทุกอย่างกำลัง ทำงานให้ฉันอยู่ถ้าคุณไม่รู้ข้อนี้เนี่ยจะใช้ชีวิตแบบดิ้นรนเลยดิ้นรนเดี๋ยวก็นู่นนี่นั่นแล้วเมื่อไหร่มันจะเกิดแล้วเมื่อไหร่มันจะเป็นจริงไหนบอกว่ากฎแรงดูดมันตืดๆไหนความฝันที่ฉันอยากจะได้ไหนต้องอดทนทำไมไม่ได้สักทีเนี่ยแหละเพราะคุณไม่เข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างกำลังรับใช้อยู่นะกำลังดูแลอยู่กำลังทำงานให้เราอยู่แต่ถ้าคุณ รีบด่วนสรุปเห็นไหมหรือว่าหลายๆคนพอไม่มีข้อนี้เนี่ยไม่มีนางฟ้านำทางพวกนี้เนี่ย ชีวิตเหนื่อยแน่นอนแล้วก็ไม่มีความสุขด้วย โอเคไหมเด็กๆวันนี้ก็มาด้วยรักแล้วรักทุกคนเลยนะอย่าลืมนะว่า จริงๆแล้วแค่คำคมสั้นๆเนี่ยก็พาไปไพศาลได้เลยเห็นไหมถ้าคุณรู้ว่าทุกอย่างกำลัง ทำงานให้ฉันอยู่ทุกอย่างมันกำลังดำเนินไปได้ดีเลยกำลังไปได้สวยนี่เข้าใจเปล่าไหนพิมพ์ประโยคนี้สิ ทุกอย่างกำลังฟินเลยทุกอย่างกำลังดีเลย รักทุกคนเลยเมื่อกี้คุณครูเพิ่งสอนในคลาส Soulmate โอ้ยขนลุกไปทั้งจักรวาลนะวันนี้ก็คือสอน Soulmate มีความสุขมาก เป็นอะไรที่รักทุกคนเหลือเกินแล้วก็ดีใจมากที่ ได้นำโอกาสนี้เนาะเป็นโอกาสที่ดีงามเนาะพาทุกคนเนี่ย ไปเจริญรุ่งเรืองอย่างแท้จริงเนาะแล้วก็คุณครูก็พาไปไม่ได้บินแทนกันไม่ได้ทุกคนต้องบินด้วยตัวเองนะแต่ว่าคุณครูจะบอกว่า celebrate กับทุกคนยินดีกับทุกคนเลยที่เราได้ ตื่นรู้ไปไพศาลเนาะตั้งแต่ชาติภพนี้เลยนะแล้วก็ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปนะถ้าคุณครูไปถึงได้นะทุกคนไปถึงได้ 1,000,000%นะแล้วก็ที่สำคัญก็คือเด็กๆเตรียมรอรับไว้เลยนะ เตรียมรอความเจริญรุ่งเรือง เกินประมาณความเบิกบานเกินประมาณความสุขเกินประมาณความลันลาเกินประมาณ ได้เลยบอกเลย ไพศาลใน Love Series ขนลุกไปหมดคุณครูเนี่ยเกินเอ่ยคำไม่รู้จะหาคำไหนมาสรรหามาอธิบาย ลูกมีความสุขมาก ยิ่งเราได้รู้แก่นแท้นะยิ่งเราได้เรียนรู้การเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่เนี่ยเพราะคุณรู้ไหมว่า ตำราบนโลกใบนี้เนี่ยไม่เคยพูดถึงความรักอย่างลึกซึ้งเลยส่วนใหญ่จะเป็นแต่กฎเกณฑ์แต่กฎแต่เกณฑ์นึกออกไหมเดี๋ยวต้องทำกฎนู้นกฎนี้กฎนั้นหรือไม่ก็ต้องท่องสิ่งนั้นสิ่งนี้สิ่งนั้นดูแต่ไม่เคยกลับเข้าไป กระจ่างสว่างอย่างภายในอย่างแท้จริงเลยอ่ะเข้าใจเปล่าเนี่ยพอโอ้ยขนลุกอ่ะ พอเราได้มาถึงจุดที่เป็น leading edge เนาะเป็นผู้ก้าวโลกไปข้างหน้าก้าวล้ำไปข้างหน้านี่คือผู้นำจิตวิญญาณของแท้ลูกเข้าใจเปล่า จำไว้นะว่ามันไม่ใช่เรื่องของตำรานะแต่มันเป็นเรื่องของการที่คุณมาฝึกฝนนะมาเป็นมันนะ มีความสุขมากเลยแล้วคนคุณจะบอกให้ว่า คนที่เด็กๆที่ได้ฝึกฝนในโรงเรียนซอสคุณอยู่ในจุดที่สูงสุดของทุกภพชาติ ที่ไพศาลมหาศาลที่สุดเลย เข้าใจเปล่าเพราะว่ายิ่งเรียนในแต่ละคลาสที่ครูสอนนะ The Divine ใดๆก็ตามเนี่ยคุณครูยิ่งทวนแล้วก็ยิ่งนั่งทำสไลด์แล้วก็ยิ่งสอนวันนี้ก็อยากสอนมากอยากสอนให้เร็วที่สุดแล้วคุณครูก็สอนแล้วเพื่ออะไรรู้ไหมเพื่อได้ฟังเอง มันไพศาลมากข้อมูลทำไมปัญญามันเลอค่าขนาดนี้ทำไมปัญญามัน เฮ้ยเกินประมาณน้อยขนลุกอ่ะลูกปัญญาซอสคือที่สุด ปัญญาซอสคืออาหารจิตอันโอชะอาหารจิตอันหอมหวานอย่างแท้จริงลูกน้ำตาจะไหลลูกสวัสดีลูกเย้ ฝากแชร์ด้วยฝากแชร์ด้วย ใครแชร์ไปบุญมหาศาลใครแชร์ไปขอให้ได้ถึงสวรรค์บนดินยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยแล้วก็ จะสวรรค์บนดิน ให้ได้ก็ต้องสว่างกระจ่างจากข้างในนะลูกนะอย่าไปรับปัญญามายำมามั่วนะเข้าใจเปล่าให้คุณเนี่ยคัดเลือกปัญญาคัดเลือกปัญญาที่ใช่ด้วยนะเพราะว่า ถ้าคุณรับปัญญาที่ไม่ใช่เนี่ย เรียนให้ตายยังไงก็เป็นไม่ได้เข้าใจเปล่าเป็นความสุขความเบิกบานความสว่างกระจ่างก็ไม่ได้เห็นไหมแต่ลูกศิษย์ครูเห็นไหมคุณเห็นไหมแทบทุกคนทุกคนเลยอ่ะคือรีวิวเราแคปกันไม่ทันอ่ะ มันง่ายมากเลยใช้วิธีที่คุณครูบอกเนี่ยเพราะคุณครูผ่านมาแล้วไงเข้าใจเปล่า นึกออกไหม บอกทางหนทางไปไพศาลอะ ฟินอะแล้วก็ดีใจ celebrate กับทุกคนมีความสุขไปกับทุกคนแล้วก็ยินดีไปกับทุกคนแล้วก็รู้สึกว่าเรามาไกลมากแล้วก็รู้สึกว่าโชคดีเหลือเกินแล้วก็รู้สึกว่าชีวิตนี้ประเสริฐเหลือเกินชีวิตนี้มีความสุขเหลือเกินชีวิตนี้เลอค่าเหลือเกินขอบคุณที่ได้มารู้ปัญญาพวกนี้ขอบคุณที่ได้ดื่มด่ำแล้วก็ อยู่ในห้วงสวรรค์พวกนี้นะขอบคุณที่ได้อยู่ท่ามกลางปัญญาที่บริสุทธิ์พวกนี้ขอบคุณที่ได้อยู่กับนางฟ้านางสวรรค์ทุกคนผู้ที่ตื่นรู้ผู้ที่ปรารถนาจะบินผู้ที่ บินด้วยความสนุกสนานด้วยกันเนอะน้ำตาจะไหลอะมีความสุขอะ ลูกคุณครูวันนี้สังเกตตัวเองแบบว่า แม่ใจมันอดไม่ไหวอดใจไม่ไหวอยากจะสอนให้เร็วที่สุดเลยเพราะว่าเมื่อวานล่าสุดเนี่ยคุณครูก็คือเพิ่งเขาเรียกว่า เจรไนนะ คลาส soulmate นะ soulmate with source นะโอ้โหใครที่ ถ้าคุณมาเริ่มจากความสัมพันธ์ตรงนี้ก่อนนะไม่ว่าคุณจะมีคู่อยู่แล้วหรือไม่มีคู่นะอย่างไรก็ตามนะ ไปฟังให้ได้ใน คลาส soulmate แล้วคุณจะสว่างกระจ่างแบบที่ว่าที่ฉันเคยคิดมาที่ฉันเดามาเนี่ย มันเดาไม่ถึงคิดไม่ถึงเข้าใจเปล่า แพงอ่ะลูกไพศาลวู้ ฟินดึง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 เอ้ยมีความสุขมากน่าจะปีกแล้วเห็นไหมทุกครั้งอะที่แบบว่าโฟอยู่ในสวรรค์ชั้นไพศาลกับในคลาส Love Series เนี่ยเราเขาเรียกว่า Series of Love เลยนะตอนนี้เราอยู่กันที่คล้ายๆกับ Love Series ภาค 5 นั่นแหละเนาะเพราะว่าภาค 4นี่เพิ่งจบไปเลยในคลาสแรกนะเป็นคัมภีร์มหาเสน่ห์อย่างแท้จริงใครได้ร่ำเรียนคัมภีร์มหาเสน่ห์นี้นะก็แต่ละคนก็เปล่งประกายจากข้างในนะบินโบยบินจากข้างในสว่างกระจ่างจากข้างในมีความสุขจากข้างในฟินจากข้างในดีไหม เข้าใจเปล่า มีความสุขมาก เด็กๆเอ๊ะหวัดดีลูกหวัดดีลูกเจ้านาตาไทยเจ้าวิทูลไงลูกเจ้าพิงกี้หวัดดีลูกเจ้าเข็มหวัดดีลูก ดัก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  สนุกกับคอร์ส Soulmate อยู่เลยฟังแล้วอ่ะลูกโหเร็วมากเจ้ากระท้อนเข้าไปเร็วมากเลยนะ ก็เรียกว่าเป็น leading edge นะเข้าไปก่อนใครเรียนก่อนใคร Soulmate with Source เพลงมากลูกลึกมากนะปักธงไว้ได้เลย Love Series ภาค 5 นั่นแหละก็คือ คลาส Soulmate นะคลาส Soulmate ภาค 1ในตอนนี้นะ เขาเรียกว่า Series of Love Love Series Series of Love อยากให้คุณเนี่ยได้เรียนรู้ความรักที่มันเป็นความรักไพศาลมหาศาลไม่ข้องเกี่ยวกับศาสนาใดๆทั้งสิ้นไม่อ้างอิงศาสนาใดๆทั้งสิ้นแล้วก็ไม่เกี่ยวข้องกับความเชื่อบ้าบอคอแตกมากมายแต่เป็นแก่นแท้สัจธรรมเพียวจริงๆเรามาถึงยุค ที่มหัศจรรย์มากเรามาถึง จุดที่มหัศจรรย์ที่สุดทุกคนตอนนี้ใครที่ได้ยินเสียงนี้คุณอยู่ในจุดที่มหาศาลที่สุดคุณอยู่ในจุดที่ ก้าวล้ำที่สุดคุณอยู่ในจุดที่สามารถพาตัวเองไปเจริญเบิกบานยิ่งขึ้นไปได้เลยแล้วคุณสามารถไปพร้อมกับ ปัญญาหนุนหลังนะหรือจักรวาลหนุนหลังนั่นแหละซอสหนุนหลังนะไปในพื้นที่เบิกบานอย่างรวดเร็วเลยอ่ะคุณครูรู้เลยว่ามันยกทั้งแผ่นดินแล้วที่สำคัญก็คืออะไรรู้ไหม หนึ่งคนตื่นรู้ไปไพศาลได้เลยเข้าใจเปล่าคือไม่ต้องรอว่าใครจะต้องมาตื่นรู้หรือมาเรียนหรือมารู้อะไรพวกนี้ก็ได้อ่ะ คือแค่เราได้รู้เนี่ยก็ขนลุกไปไพศาลไม่ไหวแล้วลูกเอ้ยฟินมากเลยว่า มีความสุขที่สุด ในจักรวาลในโลกนะเกินหาคำประมาณได้ แพงเปล่าแพงเปล่า เพิ่งใช้คำนี้เลยค่ะคุณครูจะดองอ่ะลูกเอ้ยฟินเปล่า ชอบไหมชอบไหมเดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะมีสอนรอบสด Soulmate นะแต่ว่าเดี๋ยวคุณครูคิดดูก่อนนะเพราะว่าตอนนี้กำลังสอนมันอยู่เลยนะก็นั่นแหละใครที่จะมาตอนนี้เหลือไม่กี่ที่นั่งแล้วนะรอบสดนะในคลาส Soulmate นะหรือใครจะเรียนออนไลน์ก็เรียนได้นะ Soulmate นะ เร็วๆนี้นะใครพร้อมวันไหนก็เดี๋ยวนัดกันเนาะ คลาส Soulmate with Source นะ คุณจะได้เจอคู่แท้คู่รักที่แท้จริงไปไพศาลแล้วก็ลึกซึ้งมากไม่ต้องอย่าเพิ่งเดาเอาเองอย่าบอกเลยว่าอย่าเพิ่งเดาเอาเองเพราะสิ่งที่ครูสอนทั้งหมดคือการละเมียดอยู่กับตัวเองละเมียดอยู่กับความรักเนาะละเมียดอยู่กับปัญญาที่ใช่ละเมียดอยู่กับตัวตนที่แท้จริงของคุณละเมียดอยู่กับพลังชีวิตชีวา การมีพลังวังชาทั้งหลายแหล่เนาะเนี่ยคือดีดที่สุดแล้วไม่มีใครดีดไปกว่าเราได้อีกแล้ว <laughs> เหมือนกินยาชูกำลังจากซอสมาเข้าใจเปล่าเนี่ยเห็นไหมคนที่เขาเรียกว่าซื้อยาชูกำลัง บ้านซอสไปเนี่ย <laughs> อะไรวะเนี่ย <laughs> ตอนนี้ก็คือเหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะมีเภสัชกรแล้วตอนนี้ก็คือจะบอกว่าไง ตอนนี้ให้เมายาซอสกันหมดแล้วแต่ละคนเนี่ยอยู่ในพื้นที่สวรรค์ชั้นไพศาลแล้วใครได้เขาเรียกกินน้ำท่อมซอส <laughs> จะพูดคำว่าไงวะจะให้พูดคำว่าอะไรวะ กินน้ำวิเศษนะน้ำชะล้างน้ำบริสุทธิ์จากซอสเนี่ย จะบอกไว้ให้ว่าดีดมีกำลังวังชาฟินเบิกบานหน้าปริอยู่ในพื้นที่เบิกบานเขาเรียกหน้าอิ่มบุญเข้าใจว่าหน้าอิ่มบุญของแท้ไม่ต้องไปศัลยกรรมบ้าบอคอแตกที่ไหนไม่ต้องไปอ้อล้อไม่ต้องไปเขาเรียกว่าไปขอ connection ไปมีตุ๊ดๆใดๆบนโลกใบนี้ลูกนะดื่มน้ำท่อมซอสจบ <laughs> อะไรปะ <laughs> เดี๋ยวขายน้ำท่อมซอสนะลูกนะ ด้วยเลยด้วย แต่จะบอกไว้ให้อยู่กับซอสเนี่ยก็ไพศาลแล้วเนาะ Soulmate นะใครจะมารอบสดนะวันนี้ให้โปรสุดท้ายจากแสนกว่าบาทวันนี้ให้โปรสุดท้ายนะ 89,999 ภายในเที่ยงคืนวันนี้นะส่วนใครที่จะลงแบบออนไลน์นะวันนี้เต็มบทแบบออนไลน์นะจาก 70,000 กว่าบาทวันนี้โปรสุดท้าย 44,444 ภายในเที่ยงคืนวันนี้แม่งเท่าไหร่ก็ถูกเพราะว่าจะบอกว่า soulmate ไพศาลมากไพศาลมหาศาลทั้งคนมีคู่และคนไม่มีคู่ไปลงให้ได้นะแล้วก็ ใครจะเรียนบทย่อยเดี๋ยวครูทำบทย่อยให้ดีไหมอยากเรียนบทย่อยไหม อันนี้ก็แล้วแต่นะบทย่อยนะเพราะว่ามีหลายๆคนลงบทย่อยของ Love Series ด้วยนะเพราะนั้นเดี๋ยวคุณครูอาจจะทำให้ถ้ามีคนลงแล้วกันโอเคไหมบทย่อยนะสำหรับคลาส soulmate วันนี้ให้โบนัสท้ายนะจาก10,000 20,000 กว่าบาทนะวันนี้ให้โบนัสท้าย 15,555 ภายในเที่ยงคืนวันนี้นะ นะบทย่อย แพงแพงแพง 15,515 นะแบบออนไลน์ 44,414 แบบรอบสด 88,888 นะบวกอีกนิดนึงก็มารอบสดไพศาลนะแล้วก็มีความสุขมากฟินมากแล้วก็โปรนี้ให้เฉพาะคนที่พิมพ์ CF ภายในเที่ยงคืนวันนี้เท่านั้นนะหลังเที่ยงคืนวันนี้อดนะจ๊ะก็เป็นราคาเต็มนะลูกนะ ฟินลูกฟินลูกขอให้ทุกคนเนี่ยมีแต่ความสุขความเจริญนะแล้วก็ดื่มน้ำท่อมซอสตลอดไป <laughs> อยู่ในพื้นที่สว่างกระจ่างยิ่งขึ้นไปแล้วไพศาลยิ่งขึ้นไปสนุกสนานกับชีวิตยิ่งขึ้นไปอยู่ในโรงเรียนซอสอิ่มเอมเป็นปี มีความสุขใครจะไปเข้าโรงเรียนซอสไปติดต่อทีมงานด่วนนะเพราะว่า แต่ละครั้งเนี่ยก็จะมีการสำรองที่นั่งไว้ก่อนนะเพราะฉะนั้นใครที่ไม่ได้จองในเดือนถัดไปก็อาจจะอดก็ได้นะเพราะว่ารับจำนวนจำกัดเพราะเราติวเข้มมากชงเข้มกันมากใครที่ไม่ได้ทำเวิร์กช็อปเรียกว่าเหมือน private coaching ส่วนตัวใครที่ไม่ทำเวิร์กช็อปไม่รับเข้าโรงเรียนโอเคไหมลูกจ่ายตังมาก็ไม่รับเข้าโรงเรียน <laughs> โรงเรียนนี้คัดแต่นางฟ้านางสวรรค์ผู้ตั้งใจไปเจริญเท่านั้นเพราะไม่มีอะไรจะเลอค่าไปกว่าโรงเรียนซอสอีกแล้วจะบอกให้ว่าปัญญาศีลธรรมแก่นแท้ที่คุณครูสอนทั้งหมดทั้งมวลแก่นแท้ทั้งหมดอยู่ที่โรงเรียนซอส เข้าใจเปล่า การได้เป็นมันคืออยู่ที่โรงเรียนซอสลูก โอเคไหม ดักเอ๊ะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอ้โห cannabis <laughs> cannabis of sort energy <laughs> cannabis ก็มาไอ้พวกเองนี่มันจริงๆเลยฟินไหมฟินไหมคุณครูดีดมากหน้าปริมากตอนนี้ยังไม่ได้นอนเลยจริงๆแล้วคุณครูต้องนอนตั้งแต่นู่นนะ ตี 4 ตี 5นะแต่วันนี้เนี่ยก็คืออยากสอนให้เร็วที่สุดเพราะว่าอยากจะฟังมัน ทวนแล้วทวนอีกฟินแล้วฟินอีก ยิ่งตอนทำสไลด์ก็ยิ่งไปไพศาลน้ำตาไหลน้ำตาด้วงแล้วคุณครูอดใจไม่ไหวที่จะต้องไปทวนมันซ้ำอดใจไม่ไหวที่จะอยากไปฟังมันเอง มีความสุขมากดูขนลุก ชอบไหมชอบไหมใครชอบแบบนี้บ้างใครชอบ energy แบบนี้ปักธงไปเลยนะโอเคไหมคุณครูก็ดีดแทนคุณไม่ได้แล้วดีดทุกวันอย่างเงี้ยแทนคุณไม่ได้ คุณครูก็กินแต่ทำปัญญาเพียวแทนคุณแม่จะบอกไว้ให้ว่า love series แค่คุณได้ฟัง day แรก แค่คุณได้ฟัง day แรก สว่างกระจ่างไปทั้งภพชาติทั้งภพชาตินี้และชาติต่อๆไปกล้าฟันธง 1,000,000%เข้าใจว่าโอ้โหมันลึกมากลึกมากเพลงมากบทย่อยก็ถือว่ายังไม่อยากทำเลย ไม่รู้แหละใครเก็บโอกาสนี้ทันไม่ทันไม่รู้นะถ้าไม่มีภายในเที่ยงคืนวันนี้ก็เป็นบทเต็มอย่างเดียวเลยเพราะว่าแพงตั้งแต่ day แรกเลยแพงมาก ไพศาลนะ ดัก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 โรงเรียนซอสคือที่สุดในจักรวาลจริงดุก เจ้าอดีเจ้ามนธมาดีดุก มีความสุขไหม ฟินไหม มีใครฟินไปมากกว่าของครูได้อีกไหมเนี่ย <laughs> ดีดอะคนมันดีดอะ สนุกสนานไหม happy ไหม ไพศาลไหมเนี่ยแล้วเวลาเราอยู่ท่ามกลางปัญญาเนี่ยลูก ไม่มีอะไรจะน่าปีไปกว่าเราได้อีกแล้ว จริงไหมจริงไหม ฟิน <laughs> ลูกชอบค่ะลูกชอบค่ะปักธงให้ส่งให้สอนส่งเงินมาให้เลย ปักธงไปเลยปักธงไปเลย ในบนโลกใบนี้เนี่ยคุณอยู่ท่ามกลางความมั่งคั่งอะไรที่คุณปรารถนาคุณได้มันทั้งนั้นอยู่ที่ว่าปรารถนาจริงหรือเปล่าหรือว่า ปัดตัวเองไปก่อนนะ บอกไว้ให้ว่าปัญญาเพียวเนี่ยให้สำหรับมีไว้ให้เข้าคู่มีไว้ให้จับคู่กับผู้ที่ปรารถนาถึงมันด้วยเท่านั้น ใครที่บอกว่า เดี๋ยวปัญญาเอาไว้ทีหลังไม่มีทางได้มันไม่มีทางได้ยิน เข้าใจเปล่า ก็เอาไว้ทีหลังจริงๆปัญญาก็ไม่แมทกันเข้าใจเปล่าไม่ได้ shake hand ด้วยกัน <laughs> นึกออกไหม แต่ใครที่ปรารถนาดู เท่ากับอะไรคุณสร้างรอไปแล้วนะคุณครูก็ดีใจด้วยนะมีความสุขไปด้วยนะแล้วก็รู้เลยว่าแผ่นดินนี้สว่างกระจ่างเพราะจุดนี้เลยจำไว้จำไว้คลิปนี้คลิปตำนาน ประกาศศักดาปักธงปึ้งปึ้ง บอกเลยว่าจุดนี้ไพศาลที่สุดนะ มหาศาลที่สุดมีความสุขมากอยากทวนเร็วๆคุณครูมีความสุขมากคุณครูอยากกลับไปทวนมันเลยตอนนี้มีความสุขที่สุดในโลก <laughs> ฟินดีดไม่ไหว ชอบไหมชอบไหม ฟินฟินฟิน แต่ละคนนะ วันนี้ก็ฝากไว้ด้วยรักนะ everything working out for me เนี่ยพูดประโยคนี้สิ everything working out for me ทุกสิ่งทุกอย่างก็กำลัง จัดการให้ฉันอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างก็กำลังทำมันอย่างดีเยี่ยมนะตอนนี้คุณแค่ stay tuned นะมีความสุขนะดูไลฟ์ครูเยอะแยะมากมายล้านลาไปเนาะหรืออยู่ในโรงเรียนซอสเนี่ยเป็นหนทางที่เร็วที่สุดเลยนะฟังนะโรงเรียนซอสเป็นหนทางที่เร็วที่สุดในการแก้ไขทุกปัญหาโรงเรียนซอสคือหนทางที่ดีที่สุดในการพาตัวเองเจริญรุ่งเรืองโรงเรียนซอสคือทางลัดทางด่วนขึ้นสวรรค์อย่างแท้จริง มีความสุข <laughs> ดีด แผ่นดินสว่างสวายว่าจุดนี้จริงลูกปักธงมาเลยลูกโอ้โห ฟิน น้ำครูมองเห็นทุกคนอะ ไปไพศาลแล้วเรียบร้อยลูกมองเห็นทุกคนเจริญรุ่งเรืองแล้วเรียบร้อยนะไม่ใช่ความบังเอิญนะจำไว้นะจำวันนี้ไว้จำเสียงนี้ไว้นะ แล้วคุณกลับมาทวนนะคุณจะรู้เลยว่าเดี๋ยวพอมาได้ฟังอีกทีเนี่ยไปไพศาลแล้ว โอเคไหมไปเจริญเบิกบานแล้วไปสนุกสุดฟินแล้วไป happy แล้ว ปักธงไปเลย Soulmate แพงมาก Love Series แพงมาก Series of Love มหาศาลไพศาลที่สุดเป็นยอดดอย ที่สุดของโลกใบนี้เลยเป็นยอดดอยที่สุดของประเทศไทยมันเกินกว่าประเทศไทยจริงๆแค่ประเทศนะจำไว้นะสิ่งที่เราสอนกันอยู่และสิ่งที่เราเป็นสิ่งที่เราพูดกันอยู่เนี่ยหลายๆคนยังมีกรอบความคิดอยู่ของการที่ประเทศนั้นประเทศนี้ประเทศนู้นดูเข้าใจเปล่าแต่เนี่ยเราก็น้องนุชเหมือนกันน้องนุชน้องนุชน้องนุชเหมือนกันเข้าใจเปล่าเพราะนั้นการเรียนกฎน้องนุช <laughs> กฎธรรมชาตินะกฎซอสเนี่ย กฎเสียงภายในของคุณเนี่ยเขาเรียกกฎแรงดูดน่ะกฎธรรมชาติอะ อย่างไรก็ตามคนก็หนีกฎนี้ไปไม่พ้นดูไม่ว่าจะเชื้อชาติศาสนาใดก็ตามอยู่บนโลกไหนขอบโลกที่ไหนก็ตามถ้าคนได้ตื่นรู้ก็คือ จำไว้นะ ใครแชร์ไปบุญมหาศาลจำประโยคนี้ไว้นะ ใครที่เรียนรู้กฎของธรรมชาติผู้นั้นเนี่ยจะเรียกโบยบินเหนือธรรมชาติเลยโบยบินกว่าชาวบ้านผู้ที่ไม่ได้กระสันอยากจะรู้ไม่ได้อยากจะตื่นรู้ไม่ได้จะอยากจะรู้ไอ้พวกนี้ เรียกว่าเล่นเกมแบบเดินเล่อ นึกออกไหมคุณเล่นเกมคุณปิดตาเดินไปได้อย่างไรนึกออกไหมมันไม่สว่างกระจ่างเห็นไหมแต่คนที่ได้มารู้กฎพวกนี้ก่อนใครเนี่ยเขาเรียกเหมือนใช้ทางลัดทางด่วนคนอื่นแม่งทำเกือบตายทำมาทั้งชีวิตเหนื่อยมาทั้งชีวิตร้องไห้ร้องแล้วร้องอีกปัญหานู้นปัญหานี้ปัญหานั้นไม่จบไม่สิ้นดูมันก็เล่นกันอยู่อย่างนั้นนะ แต่ของเราโอ้โหฟินไม่ไหวไม่รู้จะฟินยังไงหาเรื่องขอบคุณก็ไม่ทัน <laughs> หาเรื่องฟินกันไม่ทันหาเรื่องดีดกันไม่ทันที่สำคัญเนี่ย เป็นที่หนึ่งทุกที่จริงๆไม่ต้องไปแข่งกับใครเข้าใจเปล่ามันรู้อยู่แล้วรู้อยู่แก่ใจใครของแท้เข้าใจเปล่าคนจุนซอดนี่ของแท้ของแท้ลูกเข้าใจเปล่า <laughs> คนกินน้ำท่อมซอสอะของแท้ของแท้ <laughs> มีความสุข ดักดักดักไปแล้วนะวันนี้ก็มาด้วยรักแล้วอยากจะบอกทุกคนว่า ยินดี celebrate กับทุกคนมีความสุขไปกับทุกคน รู้สึก happy ไปกับทุกคนเพราะในเมื่อเรามาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยแล้วคุณครูก็ยังชอบความรู้สึก feeling นี้อยู่ มีความสุขมาก มีความสุขที่สุด ตั้งแต่ปี2ปีก่อนแล้วที่คุณครูนั่งทำสไลด์พวกนี้นะ love series นี่แหละ series of love นี่แหละการเรียนรู้จากความรักนี่คือไพศาลที่สุดเลย เราจะได้ กลับไปเป็นแก่นแท้ของตัวเองที่มหาศาลมาก เอ้ยแล้วยิ่งไปเข้าใกล้แก่นแท้มากเท่าไหร่ยิ่งดีดมากขึ้นเท่านั้น <laughs> เข้าเส้นก็เลยเข้าเส้นเข้าใจเปล่า เมายาซอสเข้าเส้น อ้าวเสียงหายเหรอ ยังอยู่ไหมฮัลโหล กำลังฟินเลย อ้าว ยังมีนี่ลูก ทุกสิ่งสวยงามไปหมดเลยค่ะคุณครูขาฟินไม่ไหวค่ะดูแต่ละคนดูคอมเมนต์แต่ละคน ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ไลฟ์นี้แล้วยังไม่มีความรู้สึกแบบเดียวกับที่เด็กๆหน้าเพจคุณครูเนี่ยลูกศิษย์ทั้งหลายแหล่นะ นางฟ้านางสวรรค์ตรงนี้เนี่ยรีบไปจัดการตัวเองได้แล้วนะลูกนะเข้าใจเปล่า รีบไปเคลียร์ตัวเองได้แล้วใครที่ยังอยู่ในไวฟ์ที่แบบว่า มีปัญหาตรงนั้นมีปัญหาตรงนี้เพื่อนร่วมงานอย่างนั้นเพื่อนร่วมงานอย่างนี้แล้วฉันจะเบิกบานยังไง รู้เนิ่นนะลูกนะอย่าปล่อยถลำลึกนะตอนนี้เราไปไกลกันมากนะเดี๋ยวจะไม่ทัน <laughs> เดี๋ยวจะไปไม่ทันสวรรค์ชั้นไพศาลเข้าใจเปล่า แต่จริงๆเนี่ยทันเสมอแต่ว่าหลายคนคือ ผัดตัวเองไปหาเรื่องก็เลือกหาเรื่องเสียเวลา <laughs> ลูกศิษย์คุณครูมามากมายนักแลแล้วเข้าใจเปล่ามามากนักแลแล้ว รออยู่กับไร นึกออกไหม มาตรงนี้มากันเยอะแล้วที่บอกว่าฉันตามหามาทั้งชีวิตอะดูเข้าใจเปล่า อย่างอื่นก็ไม่สามารถแก้ไขได้นะไปเรียนอย่างนู้นอย่างนี้วิธีพูดไปเรียนอย่างนู้นอย่างนี้ ไม่ยอมใช้จักรวาล marketing ไม่ยอมใช้ปัญญาไม่ยอมใช้สิ่งพลังทวีเขาเรียกไม่ยอมใช้พลังทวีไม่ยอมใช้พลังธรรมชาติ ไปจะทำเองอยู่นั่นอะหาเรื่อง <laughs> จนกว่าจะเหนื่อยอ่อนไปเองถึงมาแท็บซอสเข้าใจเปล่าคนส่วนใหญ่เป็นเช่นนี้รอให้เหนื่อยอ่อนก่อนนะถึงมาแท็บซอสจริงๆแล้วแท็บซอสเนี่ยมีพลังวังชาเสมอดีดเสมอเลยมีความสุขเสมอ เป็นลันลาความเบิกบานเสมอเลยลูกนะสว่างกระจ่างนี้ขึ้นไปอีกโอ้ยทรงพลังทรงพลังโอ้โอ้โอ้ไปแล้วนะลูกวันนี้ก็มาด้วยรักก็รักทุกคนเลยฟินไม่ไหวอ่ะ มีความสุขที่สุดเลย เย้ <laughs> ดีดดีด คนมันดีดนะดูคนมันดีด จริงค่ะตามมาหามาทั้งชีวิตค่ะ <laughs> ครูเป็นสังว่าคุณครูเป็นดวงที่สว่างสวัยเห็นอะไรในตัวครูก็มีในตัวลูกนะ dark ไปแล้วนะ ขอให้ทุกคนได้ มีความสุขยิ่งขึ้นไปนะ แล้วก็อย่าลืมไปฟัง Soulmate Soulmate วันนี้ให้โปรวันสุดท้ายนะสำหรับราคานี้ใน Early Bird สุดๆ เพราะเพิ่งสอนไป day เดียวนะ ให้เฉพาะภายในเที่ยงคืนวันนี้เท่านั้นนะ แล้วก็โรงเรียนซอสรีบเข้าไปลง ใครยังไม่ เขาเรียกว่าอะไรยังไม่ถึงเวลาก็ไปเริ่มที่โรงเรียนซอสก่อนได้ไปฝึกฝนตัวเองก่อนนะลูกนะ dark ไปแล้วบ๊ายบาย วู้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  <laughs> จุ๊บจุ๊บ